ครับแล้วก็ลุงหว่างก็ขึ้นมา หา ดูกล้วยนะครับดูกล้วยก่อน ครับแล้วก็กล้วยของลุงหว่างก็ลุงหว่างก็ จิตการ แก่ของมันออกนะครับเพราะว่าการใบมันเยอะนะครับ ดูน้ำในสระก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอ้โหน้ำในสระก็เยอะอยู่นะครับ เต็มนะครับเนี่ย มันเต็มแล้ว แต่ว่ามันก็ล้นคันออกตรงโน้นนะครับเพราะว่าคันมันขาด นะครับมันก็เพียงคันขาด ยังไม่ได้หาปลามาปล่อยอยู่นะครับ แต่ว่าปลาธรรมชาติมันขึ้นอยู่นะครับ ปลาดุกปลาช่อนนะครับขึ้นแล้วก็ปลาซิว ปลาหนวดนะครับนู่นนะครับเห็นแต่ปลาหนวดนะบ้อนอยู่ นู่นนะครับ เรามาดูกล้วยกันก่อน กล้วยก็เป็นเครือแล้วสองเครือ นะครับ แต่ว่าเครือนี้ก็ เออ ไม่ไม่มีกี่หวีหนึ่งหวีสองสามสี่ห้า โอ้ยห้าหวีครับ เป็นน้อยนะครับเครือไม่ยาวแต่ว่าเครือนี้ยาวนะครับเครือนี้ เครือนี้ยาวอยู่ เนี่ย หนึ่งหวีสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด โอ้แปด เก้านะครับเก้าหวีนะครับตัวนี้ อืมตัวนี้เก้าหวี ลุงหว่างก็เอาบัวมาปลูกก็ เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับโน่นนะครับดอกบัวของลุงหว่าง มาปลูกในสระ นะเดี๋ยวขยายภาพให้ดูนะครับ มีแล้วนะครับโน่น ลุงหว่างเอาดอกบัวมาปลูกไว้ โน่นนะครับหนึ่งสองสามดอกนะครับ สามดอกสีสวยๆนะครับ สีสวยๆดอกบัว ในสระของลุงหว่างนะครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ อากาศเย็นหนาวแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ อืมทางคันสระของลุงหว่างเป็นทางรถแล้วนะครับ เพราะว่าทางรถที่ลุงหว่างจงไว้ให้นะครับ แบ่งไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้มันจะเป็นตมหน่อย นะครับ อ๋อข้าวเขาก็ยังไม่เกี่ยวอยู่นะครับ ข้าวมันสุกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่พอเกี่ยว สุกยังไม่เต็มที่นะครับ นะครับลุงหว่างก็คิดว่าจะเอา เถียง นานะครับมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ จะได้มองลงไปวิวสวยๆทางโน้นนะครับ อ๋อนะครับเดี๋ยวลุงหว่างให้ดู พอเราตั้งเถียงอยู่ตรง โน้นนะครับก็เราจะมองลงไปแบบนี้ ก็จะได้เห็นกว้างไกลหน่อยนะครับ นะครับลุงหว่างก็จะมาแม่นเอามะกอกก่อนนะครับ มะกอกก็ร่วงหล่นกันเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้ นะครับอันสุกก็มีนะครับ นี่นะครับมะกอกนะครับ มันร่วงมันหล่นลงมานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะแม่นก่อนเด้อ ครับได้แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็มาแม่นเอามากรอกนะครับ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะแม่นๆเอาให้เยอะๆหน่อยนะครับ มันไปกินส้มกินเมี่ยงนะครับ